สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ The Gang ลูกวาวก็เป็นกิจกรรมของลูกซองควง M1887 skin อัตรา2 reload 1นะครับผมก็ให้เราหมุนครั้งละ 25 เพชรนะครับ5 ครั้ง 100 เพชรเท่านั้นนะฮะเพื่อเก็บสะสมโทเค็นรูปภาพให้ครบ
Okay.
5 อัน ถ้าครบ 5 อันนะครับเราก็จะได้รับ skin ปืนลูกซองควงแบบถาวรไปเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดวันที่ 1 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ Legend of the Gun นะครับ skin ปืนยอดฮิตในตำนานนะฮะให้เราหมุนครั้งละ 60 เพชรนะครับเพื่อสะสมโทเค็น Booyah นะครับเพื่อนำไปแลก skin ปืนยอดฮิตนะครับหลายกระบอกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น XM8 M14 AK SPAS หรือว่า M60 นะครับเป็นตัวท็อปทั้งนั้นเลยเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยเลือกใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะฮะที่จะเป็นเจ้าของ skin ปืนพวกนี้นะครับผมยังไงก็รีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าหมดเขตวันที่ 8 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ
จิ๊บเสื้อขาวเจอ
ตรง
ไม่เห็น
คนเพื่อนตรงกูสามคน
ยิงให้หน่อยแป๊บนึงพันยาก่อน
เขาตั้งไอ้วอลโคตรไวเลยว่ะ โอ้ยเหี้ยตั้งไอ้วอลโคตรไว
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราดูเพื่อนเราเล่นเนี่ยเพื่อนเราพิ้วจังตั้งไอวอลก็เร็วนะครับตัดภาพมาที่เรานะฮะปั๊มปั๊มเป๋อแดกอีกต่างหากนะครับผมแต่ทุกคนอย่าเพิ่งท้อแล้วก็อย่าเพิ่งหยุดฝึกนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะตั้งเร็วเท่าๆกับเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าในมุมมองของคนดูนะครับอาจจะดูพิ้วแล้วก็ดูตั้งไอวอลได้เร็วกว่านะครับจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้นะฮะผมก็จะมาทำทดลองให้ดูนะครับรวมถึงการลั่นกระสุนของปืนด้วยนะครับว่าเรายิงออกนัดนึงเนี่ยเราจะได้ยินกี่นัดนะครับในมุมมองของคนดูนะแล้วก็จะตั้งไอวอลให้ดูด้วยนะครับว่าตั้งปกติแล้วก็ตั้งช้าเนี่ยมันจะดูเร็วอยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับการทดลองวันนี้ใครมีคลิปทดลองให้ทดลองอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมการทดลองวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราก็มาดูการลั่นกระสุนกันก่อนนะครับถ้าเราลั่นไปนัดนึงเนี่ยในมุมมองของคนดูจะได้ยินกี่นัดนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มยิงทีละนัดก่อนนะครับผมนะ โอเคยิงทีละนัดนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราก็มาดูในมุมมองของคนดูบ้างนะครับว่าจะได้ยินกี่นัด2นัดนะครับผม คือเรายิงไปนัดเดียวเนี่ยในมุมมองของคนดูก็จะเห็นเป็น2นัดนะครับ นี่ฮะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าในมุมมองคู่ต่อสู้เนี่ยก็อาจจะได้ยิน2นัดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าศัตรูอัดตัวมา2เม็ดอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อไปฮะยิงแบบรัวๆ2เม็ดนะครับ โอเค โอเคฮะเดี๋ยวมาดูมุมมองคนดูนะครับว่าจะได้ยินกี่นัดจะได้ยิน4นัดหรือเปล่า3นัดนะครับผม บางทีก็2ส่วนใหญ่จะเป็น3นัดนะครับไม่ได้ยิน4นัดนะคือจะได้ยินแค่3นัดเท่านั้นนะครับต่อไปฮะถ้าเรายิงแล้วสับมือนะครับมันจะได้ยินเสียงปืนเป็นบางนัดนะถ้าเกิดว่าสับช้าเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงปืนอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราสับเร็วนะครับบางครั้งมันจะไม่มีเสียงปืนแล้วก็ไม่มีกระสุนพุ่งออกไปเลยนะครับแต่ว่าถ้ายิงโดนศัตรูเนี่ย damage มันจะขึ้นให้เห็นอยู่ถ้าทุกคนสังเกตช่วงต้นคลิปนะครับจะเห็นเลยนะฮะเสียงปืนไม่มีออกนะครับแต่ว่าผมยิงศัตรูตายดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมกระสุนไม่ออกนะครับเสียงปืนก็ไม่ได้ยินด้วย นี่ฮะเห็นไหม นี่จะออกเป็นบางนัดเท่านั้นนะครับผมโอเคต่อไปนะครับการตั้ง ice wall ผมจะจับ ice wall ช้าแล้วก็ตั้งช้านะครับอันนี้คือช้ามากๆเลยนะ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูในมุมมองของคนดูนะครับว่ามันจะตั้งเร็วอยู่หรือเปล่านะครับผม โอ้โหช้าอยู่ช้าอยู่ อุ้ยแต่นี้ถือว่าเร็วนะยังถือว่าเร็วขึ้นนะครับถือว่าเร็วขึ้นต่อไปฮะจับ ice wall เร็วแต่ตั้งช้านะครับ มาดูในมุมมองของผมปกติก่อนนะครับผม จับเร็วนะฮะแต่ตั้งช้าอันนี้คือช้ามากๆนะครับจำภาพเหตุการณ์นี้ไว้ดีๆนะทุกคนแล้วก็มาดูในมุมมองคนดูนะครับ มาฮะปึ้งเนี่ยถือว่าเร็วนะทุกคน ถือว่าตั้งเร็วมากนะครับผมถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับภาพเมื่อกี้นะ เห็นไหมฮะก็แสดงว่าในมุมมองของคนดูนะครับมันจะ ดูเหมือนว่าเราเล่นพลิ้วขึ้นดูตั้ง ice wall เร็วขึ้นจริงๆนะครับถ้าเราตั้งปกติเนี่ยผมรับรองว่าเร็วขึ้นแน่นอนฮะ โอเคฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปเปรียบเทียบช็อตต่อช็อตกันอีกนะครับผมแล้วผมจะเอาฉากต่อสู้ของผมมาให้ดูนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับที่ผมมาทำการทดลองในวันนี้นะก็เพราะว่ามีน้อง FC คนหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าผมท้อมากเลยครับผมเพื่อนผมเพิ่งเล่นไม่กี่เดือนเองตั้ง ice wall เร็วกว่าผมอีกผมเล่นตั้งนานแล้วตั้ง ice wall ยังไม่เร็วเลยอะไรประมาณนี้นะวันนี้ก็เลยมาทดลองให้ดูนะครับผมแล้วผลปรากฏว่าในมุมมองคนดูเนี่ยมันเล่นพลิ้วจริงนะครับแล้วก็ตั้ง ice wall เร็วกว่าปกติจริงๆนะครับผมนะก็เลยอยากจะเป็นคลิปยืนยันนะครับไม่ให้น้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะครับเพราะฉะนั้นอย่าท้อแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกต่อไปดีกว่านะครับผมนะการฝึกเท่านั้นจะทำให้เราช่ำชองมากขึ้นนะครับโอเคคลิปต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์นะครับเริ่มจากการดูมุมมองปกติก่อนมุมมองของผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้น้องโอซากะนะครับอัดคลิปมุมมองคนดูให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นภาพประกอบในคลิปนะฮะเรามาเปรียบเทียบกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ดูกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นมุมมองปกตินะฮะเดี๋ยวเราก็มาดูมุมมองคนดูนะครับว่ามันจะพลิ้วแค่ไหนนะครับ First blood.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 
โอเคครับท่านผู้ชมครับผมก็ไม่รู้นะว่าทุกคนเห็นด้วยหรือว่าเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับว่าในมุมมองของคนดูเนี่ยมันจะพลิ้วกว่าแล้วก็ตั้ง ice wall ได้เร็วกว่านะครับถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าเห็นด้วยนะครับก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมคลิปหน้านะครับอยากให้ทดลองเทคนิคอะไรใครมีเทคนิคอะไรให้ทดลองก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วเจอกันทดลองเทคนิค EP ที่8นะครับผม